สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ MG5 รุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นครบรอบ 10 ปี MG ประเทศไทยนะครับผม มาพร้อมกับสีพิเศษสีเทา Crayon Grey นะครับ ราคาเพียง 589,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยงามดูดีสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ จับคู่กับสีนี้ละนะครับผม มาดูกันนะครับว่า รุ่นนี้นะครับเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับทำไมราคาเพียง 589,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ก็จะเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้กุญแจก็ยังเป็นกุญแจ keyless เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ ซึ่งเป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ MG5 นะครับได้กุญแจแบบนี้ทุกรุ่นนะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น LED Projector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ก็ให้ความสว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางเวลากลางวันเพื่อให้รถคันอื่น เห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็ไฟ Daylight นะครับ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ สำหรับ MG5 ทำให้รถมันดูสปอร์ต สวยงามนะครับดุดันยิ่งขึ้นนะครับ Digital Burning Grille นะครับสำหรับ กระจังหน้า MG5 นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วนะครับมาพร้อมกับ สัญลักษณ์ครบรอบ 10 ปีนะครับผมเป็นล้อสีดำนะครับให้ความดุดัน สปอร์ตขึ้นอีกระดับนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับปกติก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับมือเปิดก็เช่นกันนะครับมือเปิดก็จะเป็นสีดำนะครับปกติมือเปิดกับกระจกมองข้างเนี่ย จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วล้อนะครับ ก็ตัวนี้ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะตัวนี้ MG5 ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ส่วนสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนะครับด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้เลย ก็ถือว่า สวยงามสปอร์ตลงตัวอีกจุดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับลืมบอกไปรุ่นนี้มีกล้องรอบคันด้วยนะครับมีกล้อง360องศาด้วยนะครับในราคา 589,000 เนี่ยนะครับได้กล้องรอบคันด้วยนะ เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางและถอยเข้าช่องจอดขึ้นอีกระดับนะครับในส่วนของภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงให้อารมณ์ที่สปอร์ตนะครับ แล้วก็กว้างขวางมีแอร์ตอนหลังด้วยนะตัวนี้มีแอร์ผู้โดยสารตอนหลังด้วยในส่วนของ หน้าจอ display แสดงผลการขับขี่ก็จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นดิจิตอลแบบนี้สวยงามสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีพร้อมกับจอทัชสกรีนนะครับผมแล้วก็ช่องต่อ USB ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมส่วนเกียร์นะครับ เกียร์ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติCVT 8 Speed นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ Auto Brake Hold นะครับผมช่วยให้ความสะดวกสบายในการเดินทางเวลาจอดติดไฟแดงนะครับตรงนี้ก็จะมี USB มาให้ด้วยในตรงกระจกมองหลังนั่นเองนะครับ และที่สำคัญตัวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผมจะมีในส่วนของ Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ให้เราขับรถทางไกลได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมลดอาการเมื่อยล้านะครับ มาถึงตรงนี้ผมขอสรุปโดยส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้มันคือรุ่น MG5 D Plus ราคา 679,000 ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีซันรูฟแล้วก็ไม่มีเบาะไฟฟ้านั่นเองนะครับผมเพราะว่าออปชันอย่างอื่นละเหมือนกันเลยกับรุ่น D Plus แต่มาในราคาเพียง 589,000 บาท ถือว่ามาแบบครบๆคุ้มๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MG รุ่นใดก็ตามนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้บริการนะครับตามช่องทางที่ผมให้ไว้เลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line หรือว่าเบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยังไงเจอคลิปนี้นะครับ ทางช่องทางใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ